สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ปลานะคะจะพาทุกคนนะคะ มาฝังเปลือกหอยง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ก็คือใครทำก็ได้เลยทำแบบได้ง่ายๆมากๆนะคะ วิธีทำเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าเรามีตัวช่วยดีๆนะคะ ที่จะทำให้การฝังเปลือกหอยหรือฝังดอกไม้ติดอะไรชิ้นใหญ่ๆเนี่ยให้เป็นเรื่องง่ายไปเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวไปติดตามกันเลยนะคะ ว่าทำแบบไหนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็เตรียมอุปกรณ์ของเราเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะคะ แล้วก็เป็นเปลือกหอยนะคะ เตรียมไว้เลยค่ะ จะได้ไม่วุ่นวายเวลาที่เราจะทำงานเนาะ แล้วก็เตรียมแผ่นทองนะคะ นิดหน่อยนะคะ มาตัดดอกไม้กันได้เลยจ้า ก็ใช้กรรไกรอันเล็กๆนะคะ ตัดเพื่อที่แบบมันจะได้แบบเห็นดอกสวยๆนะคะ ถ้าอันใหญ่บางทีเราอาจจะตัดโดนกลีบดอกบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ โอเคจ้า จากนั้นนะคะ ปลาจะใช้นางเอกของเราก็คือตัว Storm Gel นะคะ ตัวนี้จากแบรนด์ Friday นะคะ ใช้ดีมากๆเลยค่ะทุกคน คือแบบงานฝังอ่ะ ให้นางเป็นที่หนึ่งเลยค่ะ คือไม่มีฟองอากาศใดๆเลยนะคะ ใช้ดีมากๆ เราก็ทาไปเลยค่ะบนเล็บนะคะ จากนั้นนะคะก็เอาดอกไม้นะคะ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยมาวางไว้บนเล็บ พี วี ซี ของเราได้เลยจ้า ดูนะคะว่าแบบดอกไม้อะปกติถ้าเราติดแบบเนี้ยมันจะแบบไม่ค่อยอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ มันจะแบบจะต้องใช้เจลหนาๆโปะหลายๆรอบอะไรอย่างเงี้ย แต่ตัว Storm Gel ตัวเนี้ยบอกเลยค่ะว่าสองรอบคือเอาอยู่มาก รอบแรกอะถ้าทาหนานิดหน่อยก็คือแบบอยู่แล้วนะคะ ก็ใส่ดอกมงดอกไม้ไปเลยจ้า ติดไปเลยจ้า เดี๋ยวเรามาเติมสีฟ้าบ้างนะคะ เมื่อกี้เติมสีขาวไปแล้วก็วางๆไปเนาะแบบจัดระเบียบให้น้องแบบดูเป็นธรรมชาติธรรมชาติแบบสเกิร์ตสกางก็ได้นะคะ ให้มันเป็นงานศิลปะเนาะ ไม่ต้องแบบเออเรียบร้อยทุกตารางนิ้วแบบตรงกันเป๊ะไปหมดนะคะ อย่างนั้นมันก็จะดูแบบจัดการจัดแจงทุกอย่างกันไปเองอะไรเงี้ย แล้วก็ใส่ไปเรื่อยๆนะคะ ใส่ให้ดูแบบพอเหมาะพอที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องเรียบร้อยมากนะคะ <laughs> ก็แล้วแต่คนเนาะว่าแต่ละคนชอบแบบไหนเนาะ อันนี้ปาทำให้ทุกคนดูก็จัดตามอัธยาศัยได้เลยจ้า เสร็จแล้วเราก็จะมาติดนะคะ แผ่นทองคำเปลวนะคะ ก็ทาไปเลยจ้า ใส่ไปเลยจ้า ไม่ต้องใส่เยอะมากนะ เดี๋ยวมันจะแบบล้ำเส้นดอกไม้ของเราเกินไปนะคะ ให้ใส่พอกรุบกริบกรุบกริบนะคะ โอเค เรียบร้อยไหม จัดนิดหน่อย แผ่นทองคำนะคะ ห้ามไปขโมยที่วัดนะ เดี๋ยวจะเกิดเป็นเปรตนะทุกคน เรียบร้อยเลยจ้า จากนั้นนะคะ เราก็เข้าอบได้เลยค่ะ ที่ หกสิบ วินาทีนะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราอบเสร็จนะคะ เราก็มาตรวจดูนะคะว่ามีรอยตรงไหนบ้างที่มันมีแบบรอยบุ๋มรอยที่มันแบบนูนๆขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้นิ้วเนี่ยแตะๆไปนะคะ จากนั้นก็ใช้สตอมเจลนะคะ ทาลงไปหนึ่งรอบนะคะ นางเอกของเรานี่เองนะคะ สตอมเจลนะคะ ทาลงไปเลยจ้า ทาหนาหน่อยก็ได้นะคะ หรือว่ารอบแรกเราจะลองทาบางๆดูก็ได้ค่ะ แต่ว่าปาจะลงความหนานิดหน่อยนะคะ เพราะว่าต้องการให้ดอกไม้แบบเราไม่ต้องมาตะไบทีหลังอะไรอย่างเงี้ย โอเคจ้า ค่อยๆเบาๆมือนะคะ เวลาที่เราจะแบบลงตัวสตอมเจลนะคะ มันจะได้แบบเป็น curve สวยๆนะคะ เป็นนูนๆสวยๆจ้า จากนั้นเข้าอบที่ หกสิบ วิเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาตรวจดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าตัวดอกไม้ยังมีความนูนอยู่ไหม ถ้ายังมีความนูน ตรงไหนที่เราไม่อยากตะไบให้แบบดอกไม้มันเสียทรงไป เราก็ทาสตอมเจลไปเลยจ้า แบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าการที่เราตะไบเนี่ยมันก็จะทำให้ดอกมันอาจจะแบบว่ามีความแบบบิดเบี้ยวไปนิดนึงอะไร ดอกอาจจะแบบไม่เต็มดอกอะไรอย่างเงี้ยนะ เรียบร้อยก็เข้าอบไปอีกรอบหนึ่งนะคะ ต่อมานะคะเราก็ทา top coat นะคะ ลงไปได้เลยนะจ๊ะ ทา top ก็ทาบางๆพอนะคะ ไม่ต้องทาหนามาก หรือใครชอบหนาๆก็ทาไปได้เลยนะจ๊ะ และอบที่ หกสิบ วิค่ะค่ะทุกคน เมื่อกี้นะคะ ปลาก็พาทุกคนเนี่ยฝังดอกไม้ไปเรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะ ปลาจะพาทุกคนนะคะ ไปฝังเปลือกหอยแบบง่ายๆ easy easy กันเลยจ้า ไปชมกันได้เลยจ้า ต่อมานะคะ ปลาก็จะใช้ Storm Gel นะคะ นางเอกของเราวันนี้ ทาลงไปบนเล็บได้เลยจ้า ทาบางๆก็ได้นะคะ หรือใครจะทาหนาๆก็ได้แล้วแต่เลยนะจ๊ะ ทาให้ทั่วๆแล้วยังไม่ต้องอบนะคะ จากนั้นนะคะก็วางเปลือกหอยลงไปบนเล็บได้เลยจ้า จะวางแบบไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยค่ะ ว่าคุณจะชอบแบบไหนเนาะ ต่อมานะคะก็ใส่แผ่นทองนะคะ โดยที่ยังไม่ต้องอบนะ ใส่ไปเลยจ้า จะใส่แผ่นเล็กแผ่นน้อยแผ่นใหญ่ขนาดไหนก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะ อันนี้ปลาให้แบบกรุบกริบกรุบกริบน่ารักน่ารักพอนะคะ โอเค จากนั้นนะคะเราก็กระจายแผ่นทองให้ทั่วๆหน่อยนะจ๊ะ และไปเข้าอบเลยค่ะที่ หกสิบ วินาทีนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็มาดูค่ะว่าน้องเป็นยังไงบ้าง คือแบบ ว้าวหรือเปล่านะคะ ว่ามันจะแบบมีแบบรอยอะไรอย่างนี้ไหม จากนั้นนะคะ ถ้ามันไม่มีรอยปูดปาบหรือว่ามีรอยนิดหน่อย เราก็ทาสตอมเจลไปอีกหนึ่งรอบนะคะ ทาไปเลยจ้า รอยนูนอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะได้แบบหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรียบร้อยนะจ๊ะ จากนั้นนะคะ เราก็ไปเข้าอบเลยค่ะ ที่ หกสิบ วินะคะทุกคน ไปอบกันเลยจ้า เสร็จแล้วค่ะ เราตรวจสอบเรียบร้อยนะคะ ว่าไม่มีรอยนูนแล้วก็ทา top coat ลงไปได้เลยจ้า คือง่ายมากฝังเปลือกหอย เพราะว่าได้สตอมเจลมาช่วยนะจ๊ะ และนี่ก็คือผลงานนะคะจาก Storm Gel นะคะแวนไฟเดย์เนาะก็แบบเป็นการฝังที่แบบงานง่ายๆมาก คือแบบไม่แบบไม่ต้องลีลาอะไรอีกแล้วต่อไปนี้นะคะ ใช้ขวดเดียวคือเอาอยู่มากๆเลยทุกคนสำหรับงานฝังเนาะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องของปลาไว้ด้วยนะ แล้วก็มาติดตามกันนะคะว่าคลิปหน้านะคะ ปลาจะทำอะไรดีๆมาให้ทุกคนดูอีกนะคะบ๊ายบายนะคะวันนี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ